น็อต วิศรุตซื้อของฝากลูกชายทั้งสองคน อย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุมีชิ้นเดียวในโลกไม่ธรรมดาค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ มีโมเมนต์ครอบครัวที่นำมาฝากกันค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ก่อนหน้าน้องชายสุดหล่ออย่างหนุ่มโอ๊ตธนภูมิพากันบินไปเที่ยวไกลถึงอังกฤษค่ะ งานนี้ก็ได้ไปชมแบบฟุตบอลชิดขอบสนามกันเลย ที่สนามกีฬาฟุตบอลในเมืองโอลด์แทฟฟอร์ดค่ะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเป็นสนามที่ใช้เหย้ากันกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกค่ะ โดยรายการแข่งขันแบบใกล้ชิดติดขอบสนาม ล่าสุดหนุ่มน็อตก็ได้โพสต์ภาพเสื้อฟุตซอลที่ได้นำมาฝากลูกๆทั้งสองคน ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ซื้อเสื้อตัวนี้เนี่ยมีการซื้อมาแค่สองตัวเท่านั้น เป็นเสื้อที่สั่งทำแบบใหม่พิเศษค่ะ ถือว่ามีสองตัวในโลก เพราะเป็นเสื้อที่ข้างหลังนั้นสกรีนชื่อลูกชายทั้งสองคนนั่นเอง ทันเดอร์เบอร์สิบและสตอมเบอร์เจ็ด เชื่อว่าลูกชายทั้งสองนั้นต้องชอบมากๆแน่นอนละค่ะ